สวัสดีครับวันนี้ เข้าป่านะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวอะไรครับดูครับ นี่มีตาด้วยครับเหมือนงูเลยครับ ชูคอเหมือนงูเลยครับ มีอ้าปากด้วยครับ แม่งกัดกูบ่นี่ เอาไป พี่ครับช่วยถ่ายติดตามดูให้หน่อยได้ไหมครับเพราะว่ามันหาดูยากมากนะครับ ผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะเขาบอกว่าพยายามเขาว่าให้ถ่ายให้ดูทุกวันนะแต่ผมก็ไม่กล้ามารบกวนมันนะครับเกรงใจมันนะครับ นี่ครับดูครับ ลองมาดูใกล้ๆนี่ครับ เขาบอกว่ามันเป็นเขียดงูนะแต่ผมก็ไม่รู้จักตามเขาหรอกผมอ่านตามเขาแหละว่าเป็นเขียดงู นี่ดู วันนี้แม่มันกลับหัวออกมาแล้วนะครับ ทีแรกผมไม่เห็นหัวแม่มันนะนู่นหางอยู่ข้างในมันนะ หาง นี่หัวมันดูลูกมันครับ ลูกมันนี่ใสเป็นลูกแก้วเลยนะ เป็นลูกแก้วเลยอะแล้วก็แบบว่าเป็นตัวข้างในแบบว่า เป็นงูเลยอะยาวๆอะ แม่อ้าปากแลบลิ้นได้ด้วยอะ ดูตามันดีอย่างชัดเลย
น่ารักอะ
แต่ไม่รู้มันจะแตกวันไหนนะแล้วแตกจะเป็นยังไงนี่ก็ไม่รู้นะครับ ตลกนะลูกมันอย่างตลกนะผมจะบอก ดูมันอ้าปากแม่ไม่รู้แม่มันด่าเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาว่าลูกมันอะตอนฟักออกมามันจะกินเนื้อนะ มันจะกินเนื้อแม่มันนะครับ ผมก็สงสารแม่มันอยู่นะใครที่มีเนื้อดีนะพวกคุโรบุตะนะครับหรือเนื้อออสนะเอามาให้มันก็ได้นะ สงสารแม่มันนะ นี่ เกิดมานะ ตั้งแต่เกิดมานะครับประมาณเกือบ 13,000 วันแล้วนะผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม